สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
คราวนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นรองเท้า Converse นะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงานยุโรปล็อต FT ของเรา แพ็คนี้น้ำหนัก 23.56 กิโลนะคะ คิดกิโลละ 300 นะคะ รวมแล้วจะเป็น 7,068 บาทนะคะ แพ็คนี้จำนวนอยู่ที่ประมาณ 25-30 คู่นะคะ ตกคู่หนึ่งประมาณการที่ 235 บาทนะคะ ยังอีกยังไม่ช่วยน้องอีกยังอีกนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ
มาดูกัน
Converse ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ช่วงนี้ฮิตมากพี่กล้วย
เนาะเพราะว่าเขาเล่นอะไรกันนะ
สเก็ตบอร์ด
เ
โอ้ย
จะไปหลักของเขามา
สเก็ตบอร์ดลูกค้าจ๋าใครสายสเก็ตบอร์ดนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
Converse ค่ะแวนค่ะลูกค้าจ๋าเล่นได้นะคะ ช่วงนี้ฮิตฮิตแล้วไม่แพงอ่ะส่งต้นทุน200กว่าบาทลูกค้าจ๋าคือสุดคุ้มอ่ะ
กำลังฮิต 200 กว่าบาท คุ้มมากลูกค้าคะบอกเลยกับต้นทุนเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าตามช็อปมือหนึ่งก็โอ้
ใช่ค่ะ
2-3 พันอยู่เด้อ
อ่ะใช่ค่ะ
1,000 2,000 3,000อยู่เด้อนะคะ ลูกค้าค่ะ
อ่ะ
ดูพื้นก็จะประมาณนี้นะคะ สีแชมพูมาเลย สีชมพูนะคะหุ้มข้อ
ป๊าทำความสะอาดนิดนึง
เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะซักทำความสะอาดนิดนึงจะดูสวยเลย
สำหรับสีนี้เป็นรุ่นแบบพื้นฐานเลยสีคลาสสิกเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ เป็นไซส์นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
7.5 นะลูกค้าจ๋า 7.5 ก็ประมาณ
อุ้ยสวยแท้
38 ลูกค้าจ๋าอันนี้ประมาณ 38 นะคะลูกค้าจ๋านี่ Converse All Star ค่ะข้างล่างค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อธรรมดาข้อสั้นนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยเด้อ
ค่ะ ธรรมดาข้อสั้น สวยเนาะ
สีนี้สวยสีนี้ขายดีลูกค้าจ๋าสีนี้ขายดีนะคะ
สีนี้ก็สวยสีเหลือง
เอา
สีเหลืองมาเลยข้อสั้นเหมือนกันเท่อะ
สวยเนาะ
สวยอะลูกค้าค่ะอุ้ยดูพื้นยังเต็มอยู่เลยนะคะ
สวยเลย
ดูพื้นยังเต็มอยู่เลยนะคะ แต่เรื่อง make in เราไม่ได้การันตีเนาะลูกค้าเนาะเป็นงานยุโรปเรานำเข้าจากยุโรปเลย แต่ว่าฐานผลิตเขาจะมีหลายที่ อย่างตอนนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
make in Indonesia นะคะ
มีมาหมด
มีนะคะ มีหมดนะคะ ฐานผลิตเขาจะมีหลายที่นะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะมาหมดเลยค่ะ Made in Indo Made in Vietnam Made in China นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่รอลุ้น
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
Made in US อันนี้เราไม่ได้ระบุนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าต้องดูนะคะอ่ะคู่นี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นของผู้ชายค่ะ
อ่ะต้องลุ้นต้องลุ้น ค่ะ
Made in Vietnam นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ 10.5 นะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยต้องทำความสะอาดนะทำความสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าทำความสะอาดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็อาจจะเป็นเนื้อผ้าบ้างนิดหน่อยนะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะคะ Converse นะคะ
ใช่ นะคะ แต่ทำความสะอาดขึ้นมาแล้วสวยเลยดู
เอา
สวยเลยอะให้ดูพื้นดูพื้นดีกว่า ดูพื้นการใช้งานเขายังแบบยังโอเคอยู่เลยนะคะลูกค้าค่ะ อันนี้ก็หุ้มข้อนะคะ
ใช่โอ้คู่นี้ตากล้องค่ะคู่นี้คู่นี้คู่นี้มาจากบ้านเดียวกันหรือเปล่าสีเดียวกันเลยลูกค้าจ๋าสีน้ำตาลเหมือนกันเลยนะคะอันนี้เป็นหุ้มคอลูกค้าอุ้ยอันนี้มี
ค่ะ
detail ตรงนี้ด้วยเป็นลายสก๊อตค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้ซ่อนเงินได้ลูกค้าจ๋าอันนี้ซ่อนเงินได้ใครสายซ่อนเงินลูกค้าจ๋านี่ตรงนี้ซ่อนเงินได้เด้อลูกค้าจ๋าอะ
เอา ก็มีการเสื่องเกิดขึ้น
มีที่ซ่อนเงินด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
มีซ่อนเงิน
อ่ะอันนี้สวยๆเลยลูกค้าจ๋าเป็นอุ้ยตรงนี้เป็นลายสก๊อตลูกค้าจ๋าเท่จังเลยอะ
มีซ่อนเงินเกิดขึ้น ค่ะ เอา สวย
เท่จังเลยลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะอันนี้
ค่ะ
made in เวียดนามนะ made in เวียดนามไซส์9นะคะลูกค้าจ๋าไซส์
ว่า จะมีหลายที่
9 เป็นหุ้มข้อนะคะตัวนี้เก๋ๆปาด
ชอบสีขาวนะ ชอบสีขาวคลาสสิกคลาสสิกอ่ะนับแล้วแพ็คนี้ได้27คู่ค่ะน้ำค่ะ
จ๋า
27คู่ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ261 บาท อ่ะสำหรับแพ็คนี้นะสำหรับแพ็คนี้นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าเช็คตามน้ำหนักเนาะลูกค้าค่ะคิดกิโลละ300นะคะลูกค้าค่ะแล้วแต่แพ็คด้วยมันจะเป็นคู่เล็กคู่ใหญ่น้ำหนักเบาหรือน้ำหนักเยอะนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าไปต่อก็400
อุ้ยคนนะ
500นะคะลูกค้าจ๋าทำความสะอาดนิดนึงนะทำความสะอาดนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยแต่ว่าแจ้งนิดนึงตัวนี้เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานเทียมนะคะลูกค้าต้องไปเช็คดูอีกทีนึงนะโอ้ยตายตายตายหลุดมือหลุดมือ
บ้านะ ค่ะ ใช่แล้ว เยี่ยมเลย
อ่ะ อันนี้เป็นหุ้มข้อค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีน้ำตาลค่ะหุ้มข้อสีน้ำตาลอาจจะมีซ่อมบ้างนะคะลูกค้าจ๋าใช้กงใช้กาวหยอดนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้ว
สวยเลยค่ะเป็นหุ้มข้อค่ะ Converse All Star นะคะ
อันนี้เรือยอชต์หน่อยเป็นฟิลเรือยอชต์แต่ว่าคนหาไซส์นี้เยอะนะเพราะว่าเขาหาใส่รองเท้ายากนะคนเท้าใหญ่นะคะลูกค้าค่ะอันนี้4อย่างนี้
อะไรคะ อ่ะ ใช่ค่ะ
45 46คุณวะ ใช่ไหมประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะยอดเหมือนกัน
คู่ใหญ่นะคะเรือยอชต์หน่อย
ก็ค่ะ ยอดคู่กันนะคะ
นะคะลูกค้าค่ะสวยเลย
ขออนุญาตดูเบอร์ให้นิดนึง
อุ้ยพื้นยังแบบโอเคอยู่เลยนะคะลูกค้าค่ะพื้นโอเคอยู่เลยนะคะ
นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 12.5 ค่ะ
อ่ะ 12
ลูกค้าจ๋า 12.5 นะคะ
ประมาณเท่าไหร่คะน้ำคะ
ยาว 29 เซนนะคะลูกค้าจ๋า
นะคะลูกค้าค่ะ
ถ้าเป็นไซส์ UK ก็จะเป็น 10.5 นะคะยาว 29 เซนนะคะลูกค้าจ๋าคู่นี้นะคะเป็น
อ่ะ
Converse นะโอ้ยคือมือไม้อ่อนแถมือนี้
อันนี้41 วี
คือมือไม้อ่อนแถ
ลายไหม
อะไรคะ
ลายสวยมากเลยอ่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
ก็เป็นลายแปลกๆนะคะลูกค้าค่ะเท่มากเลยหล่อมากเลยนะคะหุ้มข้อนะคะตัวนี้เนาะพื้นดูพื้นนะคะลูกค้าค่ะเบอร์41เบอร์41ชายไทยทั่วไปนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ได้เลยอันนี้น่ารักน่ารักผู้หญิงใส่ได้ค่ะผู้ชายเท้าเล็กใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้นะคะเป็นเหมือนยีนดำอะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ อ่ะ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆเนื้อยีนดำอันนี้ลูกค้าต้องเช็คทำความสะอาดนิดหนึ่งนะคะ
นะคะความสามารถสีฟ้าไปหรือยังคะนะคะ
อ่ะ ยังค่ะพี่ก้อยค่ะ
เอียงเนาะ
ไปเลยค่ะ
เอียงเนาะอันนี้เหมือนผู้หญิงไหมคะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะอันนี้39
เอาชอบเชือกจังเลย
เนาะ 39นะคะแปลก
เอาเชือกเขาคือพันมาหลายอันแท้ เอาขึ้นหลายอันเฉยเชือก
เราคือมัดมาหลายอันเนี่ยลูกค้าค่ะให้ดูพื้นดีกว่าให้ดูพื้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะยางเยิงอะไรก็ยังครบอยู่นะข้างๆนะอะอะไรยังครบอยู่อะไรยังครบอยู่นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะผู้หญิงไปแล้วคุณผู้ชายค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชายเท้าใหญ่ๆค่ะลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายเท้าชาเท้า
จบแล้วจบแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
คุณผู้ชายเท้าใหญ่ๆลูกค้าจ๋าไซส์ UK อยู่ที่ 11 นะคะ เท้ายาวอยู่ที่ 29.5 เซนนะคะลูกค้าจ๋าคู่นี้เป็น Made in เวียดนาม Made in เวียดนามดำสนิทดำเข้มดำบริสุทธิ์ขนาดนี้
อุ้ยดูหล่อมากอะ
เหมาะกับใครรู้ไหม
บอกใครคะ
เหมาะกับหนุ่มเซเว่นลูกค้าจ๋าพนักงานเซเว่นต้องใส่รองเท้าดำแบบนี้ลูกค้าจ๋า
นี่ได้เหมือนกันใส่เล่นใส่เที่ยวก็ได
สวยเนาะ ดำสนิทจริงๆดำมากลูกค้าจ๋า
้อุ้ยเท่ เท่เลยนะนี่ชอบชอบชอบ
เท่เนาะดำสนิทเลย
อ่ะมาต่อด้วยสีอย่างนี้เลือดหมูป่ะเขาเอิ้นสีเลือดยังเลือดหมู
นะคะเลือดหมู
สีเลือดหมูนะคะลูกค้าค่ะหุ้มข้อหุ้มข้อนะคะดูพื้นดูพื้นนะคะลูกค้าค่ะอันนี้ make in เวียดนามนะคะไซส์44นะคะลูกค้าค่ะ
โอ้ กว่าจะเจอนะคะ
44นะคะก็ชายไทยอีกนะคะไซส์นี้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
พี่กล้วยค่ะ
ยังไงต่อคะนะ
หนูไปเป็นหนัง
เอาก็สวยแท้
เป็นหนังอะลูกค้าจากข้างๆนี้เป็นหนังนะเป็นแบบว่าหนังเลยแต่ว่าหนังแท้หนังเทียมอันนี้ไม่รู้นะคะลูกค้าจ๋า
พูดไปเลย เรื่องอะไรคะน้ำเอาไม่ใช่
โอ้ เนาะอ่ะ
อันนี้ก็หนังเหมือนกัน
อันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นไซส์ UK นะ 9.5 นะคะยาว 28 เซนนะคะลูกค้าจ๋ายาว
ค่ะ
28 เซนค่ะลูกค้าจ๋า
สวยเลยอ่ะสวย
เหมือนหน้าเท้าเขาจะกว้างเลยนะคนหน้าเท้ากว้างน่าจะใส่ได้ค่ะ Converse All Star เป็นี้หนังนะคะจะเป็นหนังนะคะ
อ่ะ อัน น ใช่เลยอันนี้ made in Indonesia นะคะไซส์38ครึ่ง <laughs> มีครึ่งไปอีกนะคะ
มีครึ่งด้วยนะคะ
อุ้ยแต่น่ารักอ่ะชอบชอบอยากได้คู่นี้นะคะลูกค้าค่ะแต่ใส่ไม่ได้ตัวเองใส่40ลูกค้าค่ะเสียดายอ่ะชอบมากเลยเป็นหุ้มข้อนะคะลูกค้าค่ะ
คู่นี้ลูกค้าจ๋าคู่นี้อีกคู่หนึ่งค่ะอุ้ยทำไมมันหนาขนาดนี้ลูกค้าจ๋าเป็นไซส์41 UK คือ
ค่ะ
7.5 นะคะลูกค้าจ๋า26 เซนค่ะความยาว26 เซนเป็นคล้ายๆหนังอ่ะคล้ายๆหนังค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเขาทำไมลูกเล่นเขาเยอะจังเลยอ่ะ
เอาก็สวยแท้ เนาะ
ลูกค้าจ๋านี่ลูกเล่นเขาเยอะมากเลยคู่นี้
เอาก็สวยแท้น้ำค่ะ
ฟ้าสีแม็กสีเขียวอ่อนเลยนะคะ
เอา อันนี้เขาจะมีกี่ชั้นก็ได้เหรอคะ
<laughs> เขาน่าจะสะดวกแบบนั้นค่ะพี่ก้อยค่ะ
ปาด 1ชั้น2ชั้นนะคะข้างในอีกก็2ชั้นอีกนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยแต่สวยเลยสวยเลยลูกค้าค่ะสีน้ำตาลสีน้ำตาลดูพื้นดูพื้นนะคะอ่ะ
อ่ะ
ประมาณการเท่านี้
อุ๊ยอันนี้คืออะไรพี่ก้อยค่ะ
ยังไงคะน้ำคะ
เป็นบูทเหรอคะ
น่ารักขนาด
เอาเท่จังเลยลูกค้าจ๋าเป็นบูทนะคะคู่นี้
เอาสวยสวยได้ล่ะ
เท่เลยนะคะ
เดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับหมวดนี้เป็นรองเท้า Converse นะคะลูกค้าค่ะเป็นงานยุโรปล็อต SP ของเรานะคะแพ็คนี้น้ำหนัก 23.56 กิโลคิดกิโลละ300 บาทนะคะรวมแล้วจะเป็นราคา 7,068 บาทจำนวนถ้าเป็นแพ็คนี้27 คู่นะคะแต่เราประมาณการคู่แพ็คอื่นประมาณ 25-30 คู่นะคะต้นทุนต่อคู่ประมาณการ261 บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะขอติดตามเป็นหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ